คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพรอุษาทวยทนให้คุณมาลัยองคศิลป์ให้คุณสุรีบุญรอดและให้ร้อยเอกหญิงจารุพรคุ้มทองทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเทวีสุภาภัทรานนท์รับเป็นเจ้าภาพครับ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็คืนนี้ นะได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ใจถูกในขณะที่รับรสหลังจากที่ได้รับรส รู้ถูกเข้าใจถูกในขณะที่รับการสัมผัสทางกาย หลังจากที่ได้รับสัมผัสทางกายรู้ถูกเข้าใจถูกแม้แต่ความคิด หลังจากคิด ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ เขาเรียกกันว่ามีปัญญา นะมีปัญญา ยังมีเยอะนะฮะปัญญาแต่วันนี้นำท่านผู้ชมให้เราได้เข้าใจก่อนว่าเราจะเรียนวิถีจิต แล้ววิถีจิตนั่นก็คือเรื่องของความเป็นไปของจิต กับอารมณ์ในขณะที่ประสบการอารมณ์ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เห็นครั้งหนึ่ง ก็รู้ได้ยินครั้งหนึ่งก็รู้ รับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสแต่ละครั้งก็รู้ คิดอะไรอยู่ก็รู้โอ้ย ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างส่องทางให้กับชีวิตรู้แม้กระทั่งขณะเห็นก็รู้ความเป็นจริงของการเห็นขณะได้ยินก็รู้ความเป็นจริงของการได้ยิน นี่ฮะ ความประเสริฐของคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ครับความประเสริฐของพระพุทธศาสนา ถ้าเรารู้ความประเสริฐของพุทธศาสนาอย่างนี้จำเป็นไม่ต้องไปเรียนวิชา ทางโลก ไม่ต้องหรอกครับ เพราะนี่คือวิชานำรัตนาวาชีวิตเรา ให้ล่วงพ้นจาก ทุคติให้ล่วงพ้นจากอบายภูมิถึงสุคติถึงเทวภูมิถึงนิพพานได้ เอาตกลง วิถีจิตคืออะไร ความเป็นไปของจิตตามลำดับที่เกิดก่อนและหลังในขณะประสบกับอารมณ์ใหม่ วาระหนึ่งวาระหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้วาระหนึ่งวาระหนึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนรายละเอียดของคำว่าวาระหนึ่งวาระหนึ่งอีกทีนะ ต่อไปครับการเรียนรู้เรื่องของวิถีจิต ต้องจำหลักหกหลักโอ้โหท่านผู้ชม หลักกับแนวไม่เหมือนกันนะครับ หลักกับแนวไม่เหมือนกัน นะ หลักกับอุบายก็ไม่เหมือนกันอีก ฝากไว้เบื้องต้นก่อน คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีหลัก ไม่ต้องใช้อุบาย พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงอุบายเอาไว้เลย แสดงแต่หลัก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 ไว้หมด แต่ส่วนมากแล้วเราจะติดอุบายแล้วก็โยนหลักทิ้ง ส่วนมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิจะเป็นวิปัสสนาก็ตามเนี่ยผมฟังฟังโดยทั่วๆไปแล้วนะทิ้งหลัก โยนหลักทิ้งเอาอุบายมาสอนเอาอุบายมาปฏิบัติแล้วเราก็ไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้อะไรเป็นหลักอะไรเป็นอุบายเราก็เลยเอาอุบายมาเป็นหลัก เอาหลัก โยนทิ้งเลยไม่เอา ฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องวิถีจิตต้องจำหลักหกหลัก เพื่อป้องกันการผิดพลาด หลักหกหลักนี้ เราเรียนกันมาแล้ว สำหรับท่านที่ยังไม่เรียน โอ้โห มันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะนะอ้าวหลักที่หนึ่ง วัตถุหกนะ หลักที่หนึ่งวัตถุหกนี่ต้องรู้ วัตถุหกนี่คือสถานที่ที่จิตและเจตสิกอาศัยเกิดหกแห่ง เออที่ตั้งที่อาศัยเกิดของจิตเนี่ยมีนะครับ เหมือนเราท่านทั้งหลายเนี่ย มีที่ตั้งที่อาศัยเกิด เกิดที่ไหน อ่าอย่างนี้เกิดที่ โน่นหมู่ที่สามตำบลโพงามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเกิดที่โน่น แล้วก็มาโตอีกทีแล้วมาแก่ที่นี่ <laughs> เกิดที่หนึ่งโตที่หนึ่งแล้วก็มาแก่ที่นี่ ตายที่ไหนยังไม่รู้นี่ <laughs> คอยติดตามดูเอากันเลยกัน <laughs> เออ มีที่เกิด ชีวิตทุกชีวิตอะมีที่เกิด นะอ้าวเรื่องจิตก็เหมือนกันมีที่เกิด นะจิตใจของคนเราเนี่ยมีที่เกิด นะสถานที่จิตและเจตสิกอาศัยเกิดมีหกที่หกแห่ง หลายท่านเอ๊ะ สถานที่จิตเนี่ยมันพอรู้ ไอ้เจตสิกมันเป็นอะไร เรียนมาแล้วนะฮะ อ่าจิตนี่เป็นผู้รู้เจตสิกคือสิ่งปรุงแต่งให้จิตรู้ การความรู้สึกเห็นขึ้นมาเนี่ยมีอยู่สองส่วนประชุมกัน จิตเป็นผู้เห็น เจตสิกเป็นผู้ประกอบปรุงแต่งให้แก่จิต เออการจิตทำหน้าที่เห็นได้เนี่ยอาศัย เจตสิกประกอบปรุงแต่งให้เกิดการเห็น ความเห็นจึงได้เกิดเนี่ยครับสังคตธรรม สังคตธัมมะ ธัมมะที่มีปัจจัยปรุงแต่ง ฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงไว้หลายใน สังคตธัมมะธัมมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งอสังคตธัมมะธัมมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งพระเจ้าแสดงไว้หมด ฉะนั้นภาวะของจิตที่ทำหน้าที่เห็นทำหน้าที่ได้ยินทำหน้าที่รู้กลิ่นทำหน้าที่รู้รสทำหน้าที่รู้การสัมผัสทำหน้าที่คิดนึก มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นสังคตธรรม เป็นธัมมะที่มีปัจจัยปรุงแต่ง ฉะนั้นต้องใช้คำสองคำร่วมกันจิตและเจตสิก เนี่ยแสดงว่าพูดครบ พูดครบสูตร จิตและเจตสิก นะ ทั้งจิตและเจตสิกอาศัยเกิดร่วมกัน ที่เกิดที่เดียวกันรู้อารมณ์เดียวกันดับไปพร้อมกัน ที่เกิดของจิตและเจตสิกมีหกแห่ง นั่นคือจักขุวัตถุ ได้แก่จักขุประสาท โสตวัตถุได้แก่โสตประสาท ฆานวัตถุได้แก่ จมูก จักขุนิตานะ โสตหู ฆานะจมูกชิวหา ลิ้น กายนั่นคือที่กายประสาท แล้วก็ที่ใจ ใจของคนเรานี่เรียนแล้วนะครับโตประมาณเท่ากำมือของตนเอง อยากจะรู้ใจของเราโตขนาดไหน กำมือของตนเองดูโอ้ใจเราโตขนาดนี้ เออใจของเราโตขนาดนี้มีสันฐานคล้ายดอกบัวตูมห้อยหัวลง นี่เรียนตั้งแต่ป สี่ แล้วนะ <laughs> นะเรียนมาแล้วตั้งแต่ป สี่ เออใจของเรานี่แบ่งออกเป็นสองส่วน นั่นคือ มังสะหทยะ คือ ก้อนเนื้อที่มีสันฐานเหมือน ดอกบัวโตประมาณเท่ากำมือของเรานะนั่นคือมังสะหทยะ กับส่วนที่สองคือวัตถุหทยะ มีแอ่งอยู่ในมังสะหทยะ แอ่งนี้โตประมาณเท่าเมล็ดบุญนาค ในแอ่งนี้มีน้ำหล่อเลี้ยง และน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยเปลี่ยนสีได้ อ่า เวลาเกิดราคะน้ำหล่อเลี้ยงจะเป็นสีแดง เวลาเกิดโทสะน้ำหล่อเลี้ยงจะเป็นสีดำอ่าเกิดศรัทธาเกิด ปัญญาน้ำหล่อเลี้ยงจะเป็นสีใส แล้วแต่จิตอะไรเกิดน้ำหล่อเลี้ยงก็จะเปลี่ยนสีไปตามนั้น ตำแหน่งตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิด ของจิตและเจตสิกเรียกว่าวัตถุหทยะหรือเรียกให้เต็มยศก็เรียกกันว่าหทยะวัตถุ นะหน้าทั้งหกอย่างนี้เรียนแล้ว เรียนแล้ว นะเรียนแล้วแล้วก็ เห็นไหมดังเลยลืมแล้ว <laughs> อย่าลืมสิครับ นะอย่าลืม อ่านี่หลักสำคัญนะหลักที่หนึ่งแล้วนะคือวัตถุหกรายการ จักขุวัตถุโสตวัตถุฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุและหทยวัตถุ ตรงไหนเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตและเจตสิกตรงนั้นเรียกว่าวัตถุนะ เออและจิตและเจตสิกไม่ใช่เกิดทั่วไปได้นะ มีสถานที่เกิดเฉพาะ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 นะ อาเรียกกันว่าวัตถุตำแหน่งตรงไหนเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตนะตรงนั้นเรียกกันว่าวัตถุ นะ ถ้าหากว่าจิตยังไม่ประเกิดตรงนั้น ตำแหน่งตรงนั้นมีชื่อว่าปัสสาทะ เออเรียกว่าปัสสาทะ จุดเดียวกันนะฮะจักขุประสาทนั่นแหละครับ เป็นความใสที่เกิดจากกรรม รองรับจักขุวิญญาณเกิดที่ตรงนั้นได้เป็นทวารให้กับ จิตรู้อารมณ์ตรงนั้นได้ที่เดียวกันนะฮะ แล้วก็มีชื่อเรียกตาม นาจักขุประสาทเป็นความใส ที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตตรงนั้นเรียกว่าจักขุวัตถุทางรู้อารมณ์ตรงนั้นเรียกว่าจักขุทวาร อ่ะตกลงมีชื่อเรียกหลายชื่อ หลักที่สองครับ ทวาร ทวารก็แปลว่าทาง นะมาทางไหน มาทางทวารไหน อ่ะ เรามักจะรู้จักทวารทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และก็ทางใจ พิเศษนั่นคือทวารหนักทวารเบา นะ แต่ทวารทั้งหกไม่เกี่ยวกับทวารหนักทวารเบานะ ทวารหกมีอะไรบ้างครับ จักขุทวาร นะโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวารกายทวารและมโนทวาร ทางรู้อารมณ์ของจิตนะฮะ ทางเกิดที่เกิดของจิตเรียกว่าวัตถุทางรู้อารมณ์ของจิตเรียกว่าทวาร นะหลักที่สองนะฮะ เรียนแล้วเหมือนกัน สำหรับท่านผู้ชม อยากจะรู้วัตถุมีอย่างไรทวารมีอย่างไร ตัดสินใจหาหนังสือสักเล่มหนึ่งชื่อปริเฉทที่สาม เรียนรู้เรื่องวัตถุเรื่องทวารเรื่องอารมณ์ต่างๆที่เราจะศึกษากันนี้นะฮะ หลักที่สามอารมณ์หก สองหลักผ่านไปแล้วนะฮะ หลักที่หนึ่ง วัตถุ หลักที่สองทวาร หลักที่สามอารมณ์หก คือสิ่งที่จิตและเจตสิกรู้มีหกอย่าง สิ่งที่จิตและเจตสิกรู้เนี่ยเรียกว่าอารมณ์ มีหกอย่างคือหนึ่งรูปารมณ์ สิ่งที่มองเห็นทางตานะ สองสัทธารมณ์ เสียงที่ได้ยินนั่นคือสัทธารมณ์นะ สามคันธารมณ์ กลิ่น ที่ปรากฏทางจมูกนั่นคือคันธารมณ์ สี่รสารมณ์ รสที่ปรากฏทางลิ้นนั่นคือรสารมณ์ ห้าโผฏฐัพพารมณ์ นะสิ่งที่กระทบ ทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็ง เคร่งตึงเป็นต้นนั่นคือโผฏฐัพพารมณ์และหก ธัมมารมณ์ อารมณ์ที่ปรากฏทางใจ หกทางนะครับอารมณ์หกนะครับ นะอารมณ์หก รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์และ ธัมมารมณ์ อ้าวตกลง หลักที่สามผ่านไปแล้วนะครับ หกหลักนะฮะ หลักที่สามผ่านไปแล้ว ตามทันไหมครับ ตามทันไหมท่านผู้ชม มีคนบอกว่าตามไม่ทันผมว่าเอ๊ะผมนั่งบรรยายนะทำไมตามไม่ทัน <laughs> เออเอ๊ะผมก็นั่งบรรยายอยู่กับที่นะทำไมตามไม่ทัน <laughs> นะ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะฮะท่านผู้ชม เรียนธรรมะนี่ เออ เราจะต้องทำให้จิตสดชื่นแจ่มใส ภาษาธรรมะเรียกว่าโสมนัสสสหคตัง ญาณสัมปยุตตัง แปลว่าจิตโสมนัสที่ประกอบด้วยปัญญานี่มันสดชื่น และก็แจ่มใส นะ แต่บางคนก็มีวิบากกรรมที่ไม่ดี เออทำไมถึงว่าวิบากกรรมที่ไม่ดีเพราะในขณะที่คนอื่นเขาล้อกันคลื่นคลื่นอยู่เนี่ยหลับ หลับ น่าสงสารนะครับ เอาเห็นใจเขานะไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาแกล้งนะฮะ เขาหลับจริงๆนะฮะ บางทีเฮ้ยใครมานั่งนั่งโกรธอยู่ได้ <laughs> ฟีด ทำไมถึงหลับนะฮะ เออต้องคิดถึงพุทธเจ้าตอนที่แสดงธัมมะที่เชตวัน มีคนฟังห้าคน นะความปรากฏไม่เหมือนกัน คนแรกผู้เจ้าปรารภก็คือฟังแล้วนั่งหลับ อ่าคนที่สองฟังไปนิ้วขีดดินเล่นไป คนที่สามฟังไปก็ หักกิ่งไม้เด็ดกิ่งไม้ เออ แล้วคนที่สี่ อ่าแหงนดูดาว แหมหลอดไฟนี่ดีจังโอ้มันขาดไปตลอดนี่ดูเพลินเลยไม่ได้ฟังธัมมะเลย คนที่ห้าโอ้โหตั้งอกตั้งใจฟัง พระพุทธเจ้าเห็นคนห้าคนมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันก็นั่งยิ้ม ยิ้มที่ไรอานนท์ต้องถามทุกทีเลย พระพุทธองค์ยิ้มด้วยเหตุใดพระพุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้าบอกอานนท์ คนฟังธรรมะวันนี้ห้าคน มีกิริยาไม่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ คนหนึ่งฟังธรรมะแล้วหลับ นะเป็นไงถึงหลับล่ะพุทธเจ้าค่ะ อดีตชาติเขาเคยเกิดเป็นงูเหลือม ธรรมดาของงูเหลือมนั้นยินดีในการหลับพอใจในการหลับ เมื่อพ้นจากอัตภาพของความเป็นงูเหลือมแล้วอัธยาศัยนั้นก็ติดตามมาในปัจจุบันชาตินี้ นั่งอยู่ตรงไหนก็ยินดีในการหลับพอใจในการหลับ ฉะนั้นเราไปเรียนธรรมะเห็นใครนั่งหลับเราต้องเข้าใจนะครับ อดีตเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะเขายินดีในการหลับพอใจในการหลับ เขาจึงต้องหลับเขาไม่ได้แกล้งนะครับ เรื่องของวิบากเรื่องของกรรม นะฮะเศษกรรมนี่ติดตามมาข้ามภพข้ามชาติเลยนะครับเอาละยกตัวอย่างเรื่องเดียวนะ นะ เรื่องเดียวพอ ทั้งหมดเรียนจะไม่ได้เรียนธรรมะเรื่องวิถีจิตกันนะ ตกลงสามหลักและจำได้นะฮะ วัตถุหก แล้วก็ทวารหก แล้วอารมณ์หกต่อไปก็หลักที่สี่วิญญาณหก วิญญาณหก วิญญาณนี่เป็นชื่อของจิตนะครับ วิญญาณเนี่ยเป็นชื่อของจิตทำหน้าที่รู้ รู้ทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ รู้ทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณ รู้ทางจมูกก็เรียกว่าคานะวิญญาณ รู้ทางลิ้นก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ รู้ทางกายก็เรียกว่ากายวิญญาณ รู้ทางใจก็เรียกว่ามโนวิญญาณ มีคนชอบถาม อาจารย์ วิญญาณเนี่ยมันมีจริงหรืออาจารย์ บอกมีจริงๆคุณก็มีวิญญาณ ผมก็มีวิญญาณเราต่างก็มีวิญญาณด้วยกันนะ จริงหรือคะอาจารย์ เห็นไหมเขายังไม่รู้เขามีวิญญาณเลย <laughs> ทำไมเขาไม่รู้ว่าเขามีวิญญาณ เพราะเขาไม่ได้เรียน เขาจึงไม่รู้ไม่รู้ว่าวิญญาณน่ะคืออะไร เพราะฉะนั้น จึงให้เราได้เข้าใจไว้ก่อนนะ วิญญาณเนี่ยเป็นชื่อของจิตทำหน้าที่รู้จึงเรียกว่าวิญญาณเรียกจิตก็ได้เรียกวิญญาณก็ได้ เรียกหทยะก็ได้เรียกหทัยก็ได้เรียกบันดาละก็ได้ อ่า เยอะมีชื่อทั้งหมดถึงสิบชื่อ ฉะนั้นก็ คำว่าวิญญาณมีหก ศึกษาได้เข้าใจ วิญญาณที่รู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป อ้าวหลักที่ห้า หลักที่ห้า หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ที่ผ่านมานั้นล้วนมีอยู่ในปริเฉทที่สาม อยู่ในปริเฉทที่สามนะครับ หลักที่หกไม่มี อ้อมีในปริเฉทที่สามเหมือนกัน วิถีหกแต่เราไม่ได้เรียนในชื่อว่าวิถี คือความเป็นไปของจิตมีหกทางได้แก่จักขุทวาร ความไปของวิถีจิตที่เป็นไปทางทวารต่างๆนะความเป็นไปของจิตมีหกทาง ความเป็นไปของจิตมีหกทาง คือการเกิดขึ้นของจิตทางตาการเกิดขึ้นของจิตทางหู การเกิดขึ้นของจิตทางจมูกการเกิดขึ้นของจิตทางลิ้นทางกายและทางใจ เราเรียกกันว่าวิถีนะฮะ นะหรือจะเรียกกันว่ากระบวนการก็ได้นะฮะ กระบวนการของจิตที่เกิดขึ้นทางตาก็เรียกว่าจักขุทวารวิถี กระบวนการของจิตที่เกิดขึ้นทางหูก็เรียกกันว่าโสตทวารวิถีกระบวนการของจิตที่เกิดขึ้นทางจมูกก็เรียกกันว่าฆานทวารวิถี กระบวนการของจิตที่เกิดขึ้นทางลิ้นก็เรียกกันว่า ชิวหาทวารวิถี กระบวนการของจิตที่ทำงานทางกายทวารก็เรียกกันว่า กายทวารวิถี กระบวนการของจิตที่เกี่ยวข้องกับทางใจ ก็เรียกกันว่ามโนทวารวิถีผมต้องใช้คำว่ากระบวนการ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นดวงเดียว เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย นานในช่วงวิถีหนึ่ง ก็คือสิบเจ็ดขณะสิบหกขณะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเทวีสุภา ภัทรานนท์รับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพรอุษาถวยทนคุณมาลัยองคศิลป์คุณสุรีบุญรอดร้อยเอกหญิงจารุพรขุมทองและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง